มาสวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มาเมืองให้แกงเอง เป็นรสชาติจังไดเกาะ มันเป็นจังได
เป็นรสขมเป็นเค็ม
<laughs> ว่ามึงขนาดพี่น้องแล้วคือว่ามันขมมันเข้มแนวใด
มันเป็นน้ำปากยายกับบ่จัก
ใส่อันนั้น ทรพี โอ้ทรพีทับพี เดี๋ยวใส่ไข่มดแดงเดี๋ยวน้องบีซิมก่อน มันเผ็ดดอกกระเจียว
ฮะ
มันเผ็ดดอกกระเจียวอีซื่อ มันกินดอกกระเจียว
ว่านเฮือนดอกกระเจียว
แม่น มันกินดอกกระเจียวปูสาดลกติล่ะ
ตักใส่
เดี๋ยวบีตักก่อน แกงอีหรอกอีหรอก เดี๋ยว
โอ้เอาตั้งไว้หั่นน่ะ
บ่มันตักยาก
มันสิตก
ตักยากเอาตั้งนี่แหละ
ใส่หัวไว้
หมุนตะลุยตะลุยอยู่นี่แหล้วพี่น้องขออภัยภาพ
ตักสิ
พูดนะมึง
เฮ็ดแต่
เห็นบ่ แกงอีหลอก ใส่ไข่มดแดงใส่ดอกกระเจียว แต่ว่าผู้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าเทิงเผ็ดเทิงเค็มเทิงขม แนวใดบุ แต่ว่าพอดีอยู่พี่น้อง เนื้อปากยายเรากินยาหลายไหมกินแบบพวกยาคลินิกพวกยาโรงพยาบาลหลายๆ เดี๋ยวน้องบีสิตักออกไปให้แม่นำ หาข้าวให้ตากับยายกินก่อน บ่แล้วบ่ทันได้ออกไปดอกพี่น้องให้ผู้เฒ่ากินซะก่อนเพราะว่าน้องบีมาแต่ส่งหน้าเราไปเฮ็ดงาน ก็เลย ซัวสิได้มากินข้าวแต่ว่าส่วนมากน้องบีบ่ได้เพิ่นท่าอันนี้เราค่าเฮ็ดแกง เป็นหยังที่ยายได้เฮ็ดเองน้องบีเฮ็ดบ่เป็น บอกง่ายๆเลยพี่น้องแกงอีหลอกเฮ็ดบ่เป็นเลยต้องให้ยายลงมือเอง อะไรนี่ ก้อยไข่มดแดง
หมกหน่อไม้
หมกก้อยไข่มดแดงหมกหน่อไม้พี่น้องแกงอีหลอกอันนี้ แก้วแก้วไปกินข้าว มา กินข้าวนำสองเฒ่าพี่น้อง เพราะว่าแม่ไอออกไปเฝ้าควายพอน้องบีกับอยู่หน้าพี่น้องก็ออกไปนำกันไปเล่นอยู่ทง หาข้าวให้ตากับยายกินก่อนส่วนเพราะว่าพ่อเราเอาควายบ่ได้ไหมเรายังเก็บอยู่เนาะ ก็เลยเดี๋ยวจักหน่อยน้องบีเป็นคนไปปล่อยมาลงกินน้ำ กับแม่ ก็เลยได้ออกไปเฝ้าเพราะว่าเพิ่นปล่อยควาย เขาเจ้าควายปล่อยเขาเจ้ามา มันสิมาหากันควายน้อยสิไปนำเขาอีกสิได้ไปนำอีก ก็เลยต้องได้เฝ้าแต่ว่าพ่อเราก็ให้พ่อเราอยู่ทงนั่นล่ะ เดี๋ยวยามมื้อแลงก็เข้ามายามมื้อแลงน้องบีไปนอนทง เดี๋ยวสิตักแกงออกไปอยู่ มากินข้าว พ่อกับแม่เรากินอยู่หน้าเพราะว่าต้องออกไปแต่เช้ามื้อเช้าเต็มเลย จังว่าบอกเด็กน้อยไปแล่นไล่ซะก่อนพ่อใหญ่เพิ่นแล่นบ่ได้เพิ่นย่างไปไล่เพิ่นก็เก็บน้ำตูเพิ่น ยากแต่น้ำข้วยเขาเจ้าปล่อยมาแล้วเขาเจ้าบ่ได้สนใจไหมพี่น้องแล้วแต่สิเข้าหัวเข้าสวนไผเด้ ปล่อยมาแบบ เต็ม มาหาควายเฮาไปบานนี้เขาหัวเขาสวนคนแน่ เป็นควายปล่อยเขาเจ้ามันหลาย มากินข้าวนำตากับยาย ซิมกันน่ะของเราคือว่าเผ็ดคือ <laughs> เผ็ดเองเผ็ดเองเข้มเองขมเอง <laughs> ปากเรามันบ่นั่นแต่ว่าบีซี่มันพอดีอยู่ปากเราเรากินยาหลาย ฮะ
มันดอกกระเจียว
เออเห็นดอกกระเจียว
ดีว่ามันเผ็ด
แนวเล่ากินยาหลายมันก็เลยอันนี้ ยาหลายกษัตริย์ สด
มาพี่น้องมากินข้าว
มากินข้าวนำตากับยายพี่น้อง
แกง
แกงยีหลอก
อีลอก ใส่ดอกกระเจียว นี่แม่ลูกมา
ใส่ดอกกระเจียวใส่ไข่มดแดงพร้อม
ใส่ไข่มดแดง พอ บ่ได้กินจักเทื่อ
พอดีเพิ่นเอาลงมาขายเนาะ
พอดีเขาเอาลงมาขายกันเลย
เฮาบ่ได้ไปหาเองเด้มันบ่มีพี่น้องต้องขึ้นไปทางภู อยู่นำ
มามามาลูกนี่
เขาเจ้าเอิ้นเนี่ยก็น้ำพวกภูเขาจังซี่เนาะ น้ำพุน้ำปลา
โอ้ยจังซี่เลย
พอดีวะ มึงผู้เพิ่นเฮ็ดแน่มึงหนาเจ้าของเราอยากฟังคำตอบบอกแล้วแน่
แซ่บแซ่บ ยกโป้เลย
<laughs> เฮ็ดเองหัวเองเอามันคือเป็นรสชาติจังซี่ว่าซั่นเอิ้นมาซิม มันคือเป็นขมคือเป็นอิหยังก็เพิ่นว่าคือเป็นขมคือเป็นเค็มว่าซั่น
อืม
เออเป็นหยังอีกวะ
ปีหนึ่งเพิ่นให้กินเทื่อนึง
แม่น
กินแล้วจังสิมีอายุมั่นขวัญยืน
นี่แซ่บเด้ใส่ข้าวเบียร์ใส่น้ำยานางอันนั้นหมกหน่อไม้
นี่ แซ่บได้พี่น้อง
แกะไอ้ก้อยไข่มดแดงพร้อม อ่ะกินข้าว น้ำผู้เฒ่า ให้กินแล้วน้องบีสิได้ออกไปทุ่ง เพราะฮอดเวลาไอ้ปล่อยควายกินน้ำสิได้ไปไล่ซอยแม่เพราะว่ามัดควายน้อยนำพี่น้องคันบ่มัดมันสิแล่นหนีนำเขาอะนะ ต้องไปไล่พุ่นละตัว ป่านนั้นก็เต็มอยู่ออกไปมื้อเช้า เขาเจ้าปล่อยมาแต่เช้าเผลอบ่ได้ เผลอมามันสิมาแซ่ในนั่นอิหยังเกาะในสาเฮา มันสิเหม็น เพราะว่ามันหลายตัว20กว่าตัว
อันนี้ก้อยไข่มดแดงลูก
ก้อยไข่มดแดงมันพ่อใหญ่แล้วสิกิน
เยี่ยมแต่แท้ได้
ก้อยไข่มดแดงเอาแกงใส่พร้อมทั้งก้อยทั้งแกง บอกแล้วแหน่แซ่บบ่
แซ่บ
แล้วแน่มึงหนาเจ้าอยู่นั่นแล้วอยากฟังคำตอบ
แซ่บ
อยู่นำกันเว้าต้องเว้าแฮงๆพี่น้องยายเลาหูบ่ได้ยิน
หูบ่ดี
ไปเติบหนึ่งแล้วบ่แม่นว่าส่ำใดส่ำหนึ่งไปเติบหนึ่งแล้ว
ไปแล้วเติบหนึ่งแล้ว
เวลาเราเว้ากันจั่งซี้นั่งยิ้มอยู่จั่งซี้แหล้ว บางเที่ยเพิ่นก็เว้านึกว่าเราได้ยินนำเพิ่น
เรา77เท่านั้นได้พอ80แล้วพอยังดี
70 กว่ากับ80แล้ว
เรา77พอ80แล้ว
พ่อใหญ่ก็ตาเสียตาไปข้างหนึ่ง
ตาบอดแล้วตาบอดแล้วลูก
ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่งตาบอด
ยายก็หูแต่ว่ายายแฮ่งสองข้าง
หู
ข้างหนึ่งก็พอริบหรี่ล่ะ
พอบ่เห็นแล้วข้างนี้บ่เห็นแล้ว บ่เห็น
ไปตัดไอ้อิหยังเกาะไปตัดอ้อยเนาะแต่กี้เป็นเขาเจ้าเหมาไปนำเขาเจ้าพู้นแถวกาญแถว อิหยังเกาะ ไปตัดบัดนี้อั่นเศษ ตัดใบมันออกมาถูกตา ไปเสียนใบมันออกอะนะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นซดน้ำ ว่าสิซักผ้าน้ำไหลบ่บุ
ไหล
ผ้าเด็กน้อยทันได้ซัก น้องบีซั่วสิได้กินก็จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าน้องบีกินก็ฮ้องแต่กินกาแฟ ซั่วสิแล้ว ป่วน จักหนาวจักร้อนได้ยายเลาใส่จั่งซี้เด้พี่น้อง คันถ้าลมวีวีมาแหน่เลาใส่ถุงขาใส่เสื้อแต่ว่ามื้อหนาวหนาวสองมื้อแล้วเดะแต่ออกไปนอนทุ่ง
หนาว พอหนาว
มื้อเช้าก็แบบหนาวบักคัก ขี่รถเข้ามาจนสิสะบั้นอากาศเปลี่ยน ฤดูเปลี่ยนไปหมดเลยปีนี้ โอ้ เป็นจั่งใดน้อ
ฮ้อน
ร้อน นึกว่าแม่นว่าเค็ม มันพอดีแล้วปากเลาสิเค็มเอง นั่งเฝ้า สองเฒ่า เอาแก้มกินข้าวนำ เซ้ยล่ะแต่สิท้วง ฮัลโหล ฮัลโหลแก้ม แก้ม เออ หรือว่า <laughs> จับกินพร้อม บอกเอาข้าวออกจากแก้มจับกินคือเก่า
ปีหนึ่งจังได้กินเทื่อนึงลูกเอ้ยดอกกระเจียวนี่
โอ้แต่ว่าอยู่อันนี้เป็นพี่น้องกันเพิ่นเลยมาขายกำละ10เนาะอยู่ในตลาดนะเว้ยซื้อแถวนั้นเท่าใดวะ25 25หรือ30บาทกำหนึ่ง อยู่ตลาด
ปีหนึ่งพอจังได้กินเทื่อนึง พอมักตัว กินกับโปะ
กินกับอันนั้นแฮ่งแซ่บเด้พอกับป่นกบ
ปนกบปน ปลาปนหยังก็ได้
กินกับป่นกบแฮ่งแซ่บ เข้ากันดีอยู่เด้ดอกกระเจียวป่นกบ แต่ว่าแฮ่งบ่มีกบเนาะ คันกบนำตลาดมันสิเป็นแต่กบเลี้ยงเขาเจ้า มันบ่คือกบบ้าน เอาคือแดดแถวบ้านนี้ว่าหันคือครึ้ม
คันฝนตกนี่ก็โอ้ได้กินโลดแล้ว ตะกี้ฝนตก คันฝนตกได้กินโลดเพราะว่า ลูกเขยพอเก่งเก่งมัน หากบไต่กบ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ โซะจักหน่อย บ่มีแฮงโต ก็เลยบ่สิได้กินบ่บุปีนี้
หมู่เพิ่นบ่ได้มันก็ได้เด้
แต่หาปลาคือกันได้พ่อเราไปหาพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้กลับมาซื่อๆ พ่อน้องบีนี่ได้มาเต็มของ จนได้มาเฮ็ดขายจนได้เฮ็ดปลาแห้งขายเที่ยวนี้ ว้ายมาฮ้องแฮงเป็นตาต้มดีแท้ไก่
ลูกพ่อนี่โอ้ยเก่งหากินเก่ง
มากินข้าวแซ่บๆนำกันนำผู้เฒ่าพี่น้อง อ้วน
หาหนูหาหยังกะเก่งหาปลากะเก่ง บักอยู่เฮียน
พ่อน้องบีนี่ล่ะหมายถึง เด็กน้อยก็ออกไปทุ่งแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยน้องบีให้สิออกไปสิตัดแกงยี่หลอกไปให้เราอยู่ เราถ่าเอามื้อเช้ายายเราเฮ็ดเองอะนะซัวเราสิแล้วเนาะน้องบีเฮ็ดบ่เป็นก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้ เฮ็ดบ่เป็นแกงยี่หลอกแกงบอนแกงหวายจั่งซี้เฮ็ดบ่เป็นเลยคันแกงหน่อไม้เฮ็ดเป็นอยู่ แต่มาแกงจั่งซี้เฮ็ดนำบ่เป็นแกงพวกยี่หลอกพวกอันนี้
หวายกับแพง
โอ้แพง ซอ ลงหม้อต้มเด้ กินว่าพี่น้องต้มไก่ตี ไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำมากินข้าวน้ำตากับย่าแซ่บๆนำกันเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อน ครับสวัสดีจ้า